สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเนสกาแฟศรีนครปฏิเสธโพสต์ชวนเล่นพนันออนไลน์นางสาวรัตยาหรือเนสกาแฟศรีนครชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กไม่เคยโพสต์ชักชวนเล่นการพนันหลังถูกตำรวจไซเบอร์ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อหาขณะที่ตำรวจเชื่อในพยานหลักฐานพร้อมให้ความเป็นธรรมหากชี้แจงได้ทั้งหมดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับจากกรณีที่นางสาวรัตยาอรุณศรีหรือเนสกาแฟศรีนครศิลปินเพลงลูกทุ่งถูกตำรวจไซเบอร์ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาฐานชักชวนให้มีการเล่นการพนันแต่กลับเลื่อนออกไปเนื่องจากติดแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดระยองล่าสุดนางสาวรัตยาได้โพสต์เฟซบุ๊กเนสกาแฟศรีนครกำนันเนสชี้แจงกรณีถูกออกหมายเรียกว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอ้างถูกปลอมเฟซบุ๊กนำชื่อและภาพของตนเองนั้นไปใช้แอบอ้างและโพสต์ชักชวนเล่นการพนันออนไลน์โดยข้อความโพสต์ระบุนะครับบอกว่าหัวบ่ออกเลยมิจฉาชีพเล่นแล้วให้ปากคำสิคะรออะไรพร้อมกันนี้นะครับทางนางสาวรัตยาหรือเนสกาแฟศรีนครนั้นได้ชี้แจงเพิ่มเติมอีกว่าไม่เคยโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ชวนเล่นบาคาร่าใดๆทั้งสิ้นและเคยแจ้งความออนไลน์กับกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองไว้แล้วกรณีมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก แอบอ้างเป็น เฟซบุ๊ก ของตนเองหลอกชักชวนให้เล่นการพนันขณะที่พลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเผยถึงกรณีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ของเนสกาแฟศรีนครว่าหากมีหลักฐานมายืนยันว่าไม่ได้ทำความผิดจริงตำรวจก็ยินพร้อมให้ความเป็นธรรมแต่ต้องสามารถชี้แจงจากหลักฐานที่ตำรวจมีได้เพราะการที่ตำรวจขอศาลออกหมายค้นหรือหมายเรียกก็ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนพอสมควรส่วนกรณีที่มีเพจปลอมแอบอ้างหรือนำรูปไปใช้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตำรวจจะรับไปตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องหากเนสกาแฟศรีนครประสงค์จะแจ้งความอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ